สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เห็นวางวัตถุดิบอย่างเงี้ยค่ะ มันดูแบบว่าเป็นอะไรที่เป็นกล้วยๆอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะมาทำกันวันนี้เนี่ย มันอาจจะเรียกว่าอยากจะตั้งชื่อว่า banana bread เหมือนกันอะแต่ว่า banana bread ส่วนใหญ่ที่เขาแชร์แชร์กันอะมันจะออกเป็นเค้กมากกว่า แล้วก็ไม่ได้ใช้ยีสต์เลย แต่ว่าปุ๊กเองปุ๊กอยากจะกินเอ่อแบบว่าเป็นเนื้อขนมปังนะคะ แล้วก็แบบว่าใส่กล้วยเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยมันแบบจะทำให้รู้สึกว่าเวลากินแล้วมันจะเป็นแบบว่า texture แบบขนมปังอ่ะไม่อยากกิน texture แบบเค้กอ่ะวันนี้เราเลยจะมาทำขนมปังใส่กล้วยกันค่ะ วัตถุดิบนะคะก็ไม่ยากเลยวัตถุดิบหลักๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าพวกขนมปังอ่ะมันก็ประกอบด้วยแป้งน้ำเกลือยีสต์เท่านั้นเองนะคะเสร็จแล้วสิ่งที่เรา add เข้ามาให้มันเป็น rich ก็จะมีพวกเนย น้ำตาลแล้วก็ที่พิเศษของวันนี้ค่ะปุ๊กขอใส่ผงซินนามอนลงไปด้วยแล้วกันคืออันเนี้ย ใครตัดออกก็ไม่ผิดนะคะเผื่อบางคนไม่ชอบกินพวกไม่ชอบกินพวกซินนามอนอ่ะแต่ปุ๊กเองปุ๊กเป็นคนชอบมากว่าปุ๊กรู้สึกว่ากล้วยหอมกับซินนามอนอ่ะมันเป็นสิ่งที่เข้ากันมากเลยนะคะที่มีพิเศษออกมาเป็นนางเอกของวันนี้ก็คือเราจะมีเนยถั่วด้วยเนยถั่วเนี่ยเลือกยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะขอให้เป็นเนยถั่วแบบว่าลักษณะเนื้อแบบว่าละเอียดละเอียดเป็น creamy อย่างนี้หน่อยอะเวลาเราไปเลือกเนยถั่วค่ะก็แค่ดูข้างหน้าขวดอะค่ะมันจะเขียนว่าแบบ peanut butter แล้วก็มีวงเล็บคำว่า creamy อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เป็นเนื้อละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะคะอันนี้เราไม่ได้ผสมไปตอนที่เราตีแป้งโดนะแต่ว่าเราตีแป้งโดเสร็จแล้วตอนที่เราจะขึ้นรูปอะเดี๋ยวเราค่อยปาดตรงนี้ลงไปแล้วก็ม้วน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 เท่านั้นเองค่ะ เวลาที่ปุ๊กทำขนมปังทุกครั้งเนี่ยนะคะปุ๊กจะกำหนด hydration ไว้เสมอเลยว่าปุ๊กอยากได้ hydration เท่าไหร่คำว่า hydration มันก็คือของเหลวในสูตรนั่นเองนะคะ hydration ในสูตรนี้เนี่ยนะคะปุ๊กจะใช้ hydration เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะทีนี้มันมีพิเศษนิดนึง hydration นอกจากน้ำนมไข่แล้วเนี่ยปุ๊กยังจัดว่าเจ้ากล้วยหอมเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นของเหลวในสูตรเหมือนกันเพราะอะไรเพราะกล้วยมันมีน้ำอยู่ข้างในตัวเนื้อของมันอยู่แล้วนะคะสังเกตไหมคะเวลาที่เราส้อมจิ้มจิ้มหรือบดบดบดอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นลักษณะเป็นแบบเหมือนของเหลวข้นๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดตัวนี้ว่ามันเป็น hydration ด้วยเหมือนกันนะคะถ้าเราไม่กำหนดอะไรไว้อย่างเงี้ยบางทีเราตีไปโดของเราอาจจะเกิดอาการแบบแฉะแฉะมากๆเลยอย่างเงี้ยแฉะเกินไปอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็จะตกใจแล้วเวลาเราตกใจเราชอบทำอะไรชอบไปเติมแป้งอย่าได้เติมเด็ดขาดค่ะเพราะว่าถ้าเรากำหนด hydration เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้แล้วอ่ะเราจะรู้เลยค่ะว่าโดเราอ่ะมันจะแฉะกว่าปกตินิดนึงแต่ว่าต้องตีไปจนกระทั่งขึ้น window pane ให้ได้นะคะนี่เป็นเคล็ดลับที่ปุ๊กบอกเสมอเลยทุกคนจะต้องจำเทคนิคนี้ไว้นะคะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะอย่างที่ปุ๊กทำมาทุกๆคลิปเลยค่ะทุกๆคลิปเนี่ยปุ๊กก็จะใส่ของแห้งกับของเหลวก่อนนะคะแล้วส่วนนี้เป็นเนยอ่ะเราจะไว้ใส่หลังสุดหลังจากที่เราตีเอ่อโดเนี่ยเป็นก้อนแล้วนะคะเพื่อให้การ develop กลูเตนเนี่ยสมบูรณ์มากที่สุดแล้วเราค่อยใส่ไขมันลงไป เริ่มต้นนะคะใช้หัวใบไม้ก่อนตีแค่เบาๆแป๊บเดียวเองค่ะมันไม่ถึงกับทำให้กลูเตนแตกหรือกลูเตนฉีกออกมาหรอกนะคะเพราะเราแค่ต้องการเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเท่านั้นเองถ้าเราใช้ หัวตะขอก่อน ทุกอย่างจะถูกแหวกออกไปอยู่ข้างๆนะคะ ตีเท่าไหร่ก็ไม่เข้ากัน เพราะฉะนั้นเริ่มต้นมาปุ๊กบอกเสมอเลย เราใช้หัวใบไม้ก่อนค่ะ เราตีด้วยหัวใบไม้นะคะ ก็คือตีแค่มันหมดฝุ่นแป้งอ่ะ แล้วส่วนผสมมันเข้าเข้ากันเข้าเข้ากันไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนเป็นนี้เลยค่ะ เป็นหัวตะขอใช้เวลาเนี่ยไม่เกินหนึ่งนาทีแน่นอนค่ะ พอเราเปลี่ยนหัวตีแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มด้วย speed แบบนี้ค่ะ เป็นแบบว่า speed ต่ำ speed กลาง แล้วก็ speed สูงนะคะ เราก็จะเริ่มด้วย speed ต่ำก่อน เพื่อเคล้าส่วนผสมให้มันแบบเข้ากันนะคะ แค่ตีแค่นี้ก็สีสวยน่ากินมากเลยอ่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปลี่ยนจาก speed ต่ำมาก็เปลี่ยนขึ้นเป็น speed กลางนะคะ ตอนนี้เนื้อเนื้อเนื้อของ dough เนี่ยมันเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เปลี่ยน speed เลยค่ะ ตอนที่เราตีด้วย speed กลางเนี่ย เราจะเห็นว่า dough เนี่ยมันเริ่มจะม้วนเป็นก้อนแล้วนะคะ เนี่ยแหละ จุดตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ พอมันเป็นก้อนแบบนี้แล้วอะเราจะใส่เนยลงไปนะคะ เนยเนี่ยให้เป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะ อย่าเอาเนยแบบแข็งๆจากตู้เย็นออกมานะคะ ไม่งั้นมันจะแบบว่าเข้ากันยากค่ะ ตอนที่เราใส่เนยลงไปแล้วเนี่ยนะคะ เราต้องวกกลับไปที่ speed ต่ำก่อน เพราะอะไร ถ้าเราตี speed ที่มันแรงเนี่ย เนยมันจะกระเด็นออกมานะคะ เราก็ต้องใช้ speed ต่ำเพื่อให้ dough กับเนยอ่ะเคล้าเข้ากันซะก่อน แล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาเป็น step ค่ะ เป็น speed ปานกลาง แล้วก็เดี๋ยว speed สูงสุดเนี่ยไว้ที่หลังเลย ต้องกล้าๆใช้นะคะ เวลาเราใช้เครื่องบ้านอย่างเงี้ย ถ้าเราตีด้วยแบบชีวิต slow life กลางๆไปตลอดเนี่ย มันจะทำให้ความร้อนถ่ายทอดผ่านหัวตะขอลงมาที่ dough ทำให้ dough เราร้อนขึ้นไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่งั้น dough เราจะ over แล้วมันจะมีกลิ่นแบบแปลงๆของยีสต์ออกมานะคะ และนี่คือสิ่งที่ปุ๊กย้ำเสมอนะคะ เวลาที่เราตีตัว dough เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องขึง window pane เสมอค่ะ แม้ว่าชีวิตเราจะว้าวุ่นแค่ไหนนะคะ เราก็ต้องขึง window pane ค่ะ นี่การขึงขึ้นมานี่ ค่อยๆขยับนะคะ อย่าฉีกอย่างนี้นะ ค่อยๆขยับ มันจะบางจนกระทั่งเห็นแบบว่าลายนิ้วมือเราเลยนะคะ หลังจากขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะต้องเอาเขาเนี่ยเก็บอากาศไว้ก่อน เสร็จแล้วก็พักให้เขาขึ้นสองเท่านะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาขึ้นรูปค่ะ หลังจากนี้เอาไปพักให้มันขึ้นสองเท่าแล้วก็เอามาตัดแบ่งขึ้นรูป หลังจากเราพักโดนะคะขึ้นสองเท่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันค่ะก่อนจะขึ้นรูปนะคะเราจะต้องเอาโดออกมาจากในกระมังนี้ก่อน โห นุ่มมากเลยอะ นี่พอเราเอาออกมาอย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะต้องเขาเรียกว่าเอ่อยืดยืดแล้วก็แบบพับก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะได้เกิดการคลอสไปคลอสมาของเส้นใยอะค่ะคือเราก็ไล่อากาศก่อนนะคะ ตรงนี้เราจะมักจะมีคำศัพท์ว่า stretch and fold นะคะ stretch เราก็คือการยืดนั่นเองนะคะการ fold ก็คือการพับเวลาเราพับเนี่ยปุ๊กจะชอบใช้คำว่าพับเหมือนพับโบชัวก็คือจับมันมาพับกันอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้พับมาอีกทีมันก็เหมือนโบชัวเนาะแล้วก็ม้วนเข้ามา พักให้กลูเตนมัน relax สักประมาณสิบนาทีแล้วค่อยตัดแบ่ง หลังจากเราพักให้กลูเตน relax แล้วเราจะสังเกตยังไงคะว่าเอ้ยเนี่ยมันแบบว่ากลูเตน relax แบบกำลังดีแล้วใช้ได้แล้วก็คืออย่างนี้ค่ะเวลาที่เรากดกดมือลงไปนะคะเนี่ย มันจะไปตามมือเราเลยค่ะเพราะไม่งั้นน่ะถ้ากลูเตนยังไม่ relax เนี่ยเวลาที่เรารีดอ่ะเรารีดซ้ายมันก็หดกลับมารีดขวามันก็หดกลับมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพักให้มัน relax ซึ่งเหมือนกับพอเรากดไปเนี่ยมันจะไม่คือนางจะไม่ดื้อกับเราแล้วอะเห็นไหมกดไปนางก็ไปตามมือเราเลยอย่างเงี้ยก็ถือว่าสำเร็จเป็นอันว่าตัดแบ่งได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวปุ๊กจะทำใส่เอ่อเป็น loaf แบบนี้นะคะซึ่ง loaf แบบนี้มาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบกรัมแต่ว่าถ้าเราอยากให้มันเต็ม loaf สวยๆนะเราใส่ได้ถึงห้าร้อยกรัมมาคือมันบวกลบได้สักประมาณห้าสิบกรัมอะค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะม้วนมาใส่แบบว่าหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็มาวางในนี้ด้วยนะคะในนี้โดที่ใส่ได้ก็ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกรัมนะคะเนี่ยเวลาที่เราตัดอะเราไม่ได้ตัดชั่วเดียวเราได้เลยมันมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยเห็นไหมคะเราก็เลยต้องทำการ pre-shape ไว้ก่อนขั้นตอนอย่างเงี้ยเราเรียกว่า pre-shape นะคะก็คือจับชิ้นเล็กชิ้นน้อยเข้าไว้ข้างในหลวมๆพอนะคะเพราะอันนี้ไม่ใช่ขั้นตอนการขึงกลมแบบนี้ค่ะขอพักให้กลูเตน relax อีกสักสิบห้านาทีนะคะเดี๋ยวเราค่อยมารีดกันพอเราพักโดผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมารีดเราก็ขึ้นรูปกันค่ะเวลาที่เราจะรีดเราก็กดเขาลงไปก่อนนะคะมันจะทำให้รีดง่ายเทคนิคการรีดก็คือเราจะรีดจากตรงกลางลงแล้วก็เบรกนะคะตรงกลางขึ้นแล้วก็เบรกถามว่าทำไมเรารีดแล้วเราต้องเบรกด้วยเป็นเพราะว่าถ้าเราไม่เบรกตรงนี้ถ้าเรารีดให้ตรงนี้แบนไปเลยอะค่ะมันจะแบบไปต่อไม่ได้แล้วนะคะเวลารีดอะยกไม้ขึ้นมาแล้วเริ่มจากตรงกลางเสมอนะคะจะไปซ้ายไปขวาก็ได้ทั้งนั้นแหละค่ะแต่ให้เริ่มจากตรงกลางเสมอนะคะตรงกลางซ้าย นะคะ ขวา พอรีดได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่ม พลิกด้านกลับเพื่อจะทาเนยถั่วนะคะ พอเราพลิกด้านกลับมาเนี่ยโดมันยืดหยุ่นได้เราก็จะจัดทรงอีกทีนึงนะคะไม่ต้องกลัวว่าตอนแรกเราจะรีดเบี้ยวไปหรืออะไรไปอย่าไปซีเรียสค่ะเพราะว่าโดเนี่ยมันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทาเนยถั่วลงไปนะคะ เวลาทาให้เหลือตรงนี้ไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะเพื่อที่มันจะได้ไม่มีไขมันเกาะไม่งั้นถ้ามันมีไขมันเกาะเวลาเราม้วนปิดอ่ะมันจะปิดไม่ได้นะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ต้องรอให้เขาอะขึ้นมาเป็นเศษสองส่วนสามของพิมพ์ เราถึงจะเอาไปอบค่ะ อ่าขนมปังอบมาเสร็จแล้วโอ้โห มันดูแบบว่า texture นุ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฉีกดูกันดีกว่าค่ะ แล้วก็มาชิมกันเลยว่าขนมปังที่เราทำจากกล้วยหอมแล้วก็ใส่ซินนามอนแล้วก็ม้วน peanut butter เข้าไปเนี่ยโหมันจะฟินขนาดไหนเนี่ย เก่งอ่ะ ทำไมเป็นคนที่ทำขนมปังเก่งขนาดนี้ไม่เข้าใจ ต้องให้คนอื่นชมเนาะ อืม อืม สูตรนี้ถ้าใครไม่ไปทำตามนะ ถือว่าพลาด อร่อยมาก สูตรดีๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของผู้ชมด้วยนะคะ ติดตามกด subscribe ได้ที่ Fooded Co ค่ะ